วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
เอาสายม้วนดีๆเด้อมันจังสิใส่ได้
สัมมา
ม้วนน้อยๆ
สัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต จตุปัจจยานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามา
อันนี้บ่เข้า
สาธุโนพันเต
แสดงว่ามันเสียบบ่ถูก
ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัพปริวารานิ
บ่เข้า
ปฏิคันหาตุ
พรบ่ดัง
ตัมหากันเกวะ
มาตา
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง กาลตกานัง ทีฆาลตัง
ตายะ
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย เรื่องเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
สามทุ่ม ขนาดซ้ำนี่ได้สามทุ่ม
จงรับ
ป๊าด
จตุปัจจัย
สามทุ่มเลยว่ะ
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าด้วย ถึงมีนางปฏิดา
ปนิดา
นางนางปฏิดาสมศรี
สมศรี เออ
ผู้ล่วงลับไปสู่โลกหน้าแล้วนั้นถ้านางปฏิดาสมศรีประสบทุกข์ก็ขอให้ต้นจากทุกข์ไปถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานถึง
สาธุ
จงโมทนาทางจตุปัจจัยที่เครื่องบริวารทั้งหลายนี้ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เปี่ยวอุทิศไปหา นางปฏิดาสมศรีให้พร้อมๆกันทุกองค์ทุกตนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ
สา
สาธุ อายกถวายอายกมายกขึ้นมา
คือบ่ว่าปู